สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยข่าวที่น่ายินดีปรีดาสำหรับแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ เรียกได้ว่าข่าวนี้นะคะเป็นข่าวที่เรียกความมั่นใจให้กับแฟนบอลปีศาจแดง และก็ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนค่ะ หลังจากที่พรีเมียร์ลีกนะคะได้มีการประกาศกุนซือยอดเยี่ยมแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมค่ะ แน่นอนนี่ค่ะว่าเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คว้าไปได้ทั้งสองรางวัลค่ะ เอริกเทนฮากคว้ากุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนไปครองได้สำเร็จนะคะ หลังจากที่พาทีมเก็บชัยชนะได้หกแต้มเต็มนะคะ จากการลงเล่นสองนัด หนึ่งในนั้นคือการเอาชนะปืนใหญ่อาร์เซนอลค่ะ ส่วนทางด้านของมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยค่ะสามารถคว้านักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนไปครองได้สำเร็จค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวนะคะยิงสองประตูแล้วก็จ่ายถึงสองแอสซิสต์ให้กับทีมค่ะ ค่ะต่อไปมาที่เรื่องของลิเวอร์พูลกันบ้างค่ะพรีเมียร์ลีกได้มีการประกาศออกมาอย่างทางการแล้วเนี่ยค่ะว่าเกมระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลที่จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดในวันที่ สามสิบ ตุลาจะถูกเลื่อนเข้ามาให้แข่งเร็วกว่า หนึ่ง วันนะคะแต่แข่งเร็วกว่า หนึ่ง วันในที่นี้ค่ะเป็นการแข่งเร็วในเฉพาะเวลาของอังกฤษนะคะแต่เวลาไทยค่ะยังคงแข่งในวันที่ สามสิบ เหมือนเดิมนะคะหรือคืนวันที่ ยี่สิบเก้านั่นเองค่ะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าค่ะ ข่าวต่อไปยังคงอยู่ที่เรื่องของหงส์แดงลิเวอร์พูลอยู่นะคะหลังจากที่เกิดประเด็นดราม่าในเรื่องของที่ว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ไม่มีชื่อในเกมระหว่างทีมชาติอังกฤษค่ะที่ลงเล่นกับอิตาลีและก็เยอรมนีนะคะทางด้านของนักข่าวค่ะได้นำเรื่องนี้นะคะไปถามเยอร์เกนคล็อปว่าเยอร์เกนคล็อปคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอร์เกนคล็อปก็บอกว่าเขาอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้าพูดไปมันจะเป็นพาดหัวข่าวใหญ่แน่นอนนะคะแต่เยอร์เกนคล็อปก็บอกค่ะว่าเขามีความคิดเห็นที่แตกต่างจากแกเรธ เซาเกตค่ะเนื่องจากว่าเขามองว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์มีฟอร์มที่ดีตลอดสองซีซั่นที่ผ่านมานะคะนอกจากนี้ค่ะเขายังได้ชมเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ด้วยนะคะว่าเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมส่วนคนวิจารณ์ในเรื่องของที่ว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เล่นเกมรับไม่ดีเยอร์เกนคล็อปค่ะก็บอกว่าเรื่องนี้นะคะทีมก็กำลังพัฒนาอยู่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เป็นนักเตะที่อายุน้อยนะคะเขามีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเขายังพัฒนาเรื่องนี้ได้อีกแต่เยอร์เกนคล็อปก็บอกค่ะว่าเหมือนออกเป็นนัยๆค่ะว่าเขาอาจจะพัฒนาได้แต่อาจจะไม่ได้พัฒนาถึงขั้นที่ว่ามันกระทบในแง่ของเกมรุกเพราะว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็สามารถสร้าง Impact ในเกมรุกให้กับทีมได้อย่างมากนะคะเขายังบอกอีกด้วยนะคะว่าถ้าเขาเป็นกุนซือที่ไหนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกนี้ค่ะเขาก็จะเซ็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เข้าเป็นนักเตะของทีมแน่นอนนะคะเนื่องจากว่าเขามองว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมนั่นเองค่ะข่าวสุดท้ายของวันนี้ที่ขอปิดท้ายด้วยข่าวของการแข่งขันนะคะโปรแกรมการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกค่ะเรียกได้ว่าทำให้แฟนบอลรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะหลังจากพรีเมียร์ลีกหยุดเตะไป เนื่องจากการสวรรคตของควีนอลิซาเบธที่สองนะคะแล้วก็ยังมาชนกับโปรแกรมทีมชาติอีกด้วยค่ะทำให้พรีเมียร์ลีกก็เงียบเหงาแล้วก็ลีกอื่นๆก็เงียบเหงาด้วยเช่นกันนะคะในที่สุดค่ะพรีเมียร์ลีกก็ได้กลับมาเตะแล้วเรียบร้อยนะคะคู่ประเดิมหัวค่ำเรียกได้บอกว่ามันหยดติ่งแน่นอนค่ะเนื่องจากว่าเป็นศึกลอนดอนนะคะทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลค่ะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะเวลาหกโมงครึ่งส่วนคู่สามทุ่มค่ะวันนี้เตะพร้อมกันถึงห้าคู่ด้วยกันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของไบรตันค่ะส่วนคู่สุดท้ายนะคะที่จะปิดท้ายให้ดูในคืนนี้นะคะนั่นก็คือทางด้านของเวสต์แฮมเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันเวลาห้าทุ่มครึ่งค่ะเรียกได้ว่ามีแมตช์ให้ดูแบบจุใจไปเลยนะคะหลังจากที่ไม่ได้ดูมาเป็นระยะเวลาหนึ่งค่ะ
ท้ายคลิปนี้นะคะขอฝากกิจกรรมสุดพิเศษ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เตรียมตัวเที่ยวกันแบบจุกๆ พร้อมเชียร์บอลถึงขอบสนามเพียงแค่สมัครโปรสุดพิเศษ ก็รุ้นรับรางวัลใหญ่ไปดูบอลถึงลาลิกาสเปน สอง ที่นั่งค่ะ นอกจากจะได้ไปดูบอลถึงลาลิกาสเปน สอง ที่นั่งแล้วเนี่ยค่ะทาง เอ็ม แปดแปด ยังแถม Pocket Money ฟรีอีก สามหมื่นหกพัน บาทค่ะ รายละเอียดแอดไลน์ไปได้เลยนะคะที่ แอท เอ็ม แปดแปด thailand ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย